สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมคัดทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆ 6 คู่ด้วยกันนะครับ ผมคัดเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งถือว่าเป็นลีกที่ถนัด ที่สุดในช่องของเราแล้วตามสถิติ ที่ให้มาร่วม 2 ปีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันมาโดยตลอด ก็ก่อนอื่นเลยต้องบอกเพื่อนๆว่าช่วงหลังมาเนี่ยผมติดภารกิจภาคกลางวันและต่างจังหวัดเยอะมากนะครับแต่ก็ยังหลบมาให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านที่ติดตามกันมาร่วมระยะเวลา 1-2 ปีเนี่ยต้องขอบพระคุณเพื่อนๆเป็นอย่างสูงนะครับ ก็อย่างไงวันนี้ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยเกมเด่น ของวันนี้กันเลยก็ได้นะครับ ไล่ไปตามเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับวันนี้ที่เซลฮัสปาร์คสเตเดียมคริสตัลพาเลซ จะพบกับลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมเยือนลิเวอร์พูลมาต่อ 1 ลูก และ over under ที่ 3 ลูกเลยนะครับพาเลซอยู่อันดับ 19 ฟอร์มปัจจุบันนี้พาเลซเอง 6 นัดชนะเกมเดียวนะครับแพ้ 4 เสมอ 1 และเล่นในบ้าน 7 เกมเนี่ยเดิมทีในบ้านพาเลซถือว่าเป็นจุดแข็ง แต่ฤดูกาลนี้เล่นไปแล้ว 7 นัดชนะเกมเดียวเท่านั้น แพ้ไปถึง 4 เกมนะครับส่วนลิเวอร์พูลถือว่าฟอร์มอยู่ในช่วงที่จัดจ้านสุดๆลิเวอร์พูลเองอยู่อันดับ 2 มี 34 แต้มเล่น 15 นัดชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 1 ฟอร์มปัจจุบันนี้ 6 เกมหลังสุดชนะ 4 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครเลยนะครับเล่นเกมเยือนมีแพ้เกมเดียว สถิติของพาเลซเจอลิเวอร์พูล 10 นัดหลังสุดสู้ไม่ได้เลยนะครับ เสมอ 2 แพ้ 8 2 เกมหลังสุดที่ยันเสมอมาได้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับพาเลซเองไปเยือนแอนฟิลด์ล่าสุดเมื่อ 16 เดือน 8 ปี 2022 เสมอ 1-1 และปีนี้กลับมาเล่นกันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ฤดูกาลที่แล้วนะครับ ที่บ้านพาเลซเสมอ 0-0 ทำให้ทำเงินได้มา 2 เกมติดแต่ภาพรวมดูแล้วพาเลซต้านทานลิเวอร์พูลยากจริงๆครับนาทีนี้ พาเลซเองล่าสุดเพิ่งแพ้บอร์นมัธมาด้วย 2-0 แล้วก็ไม่ชนะใครมา 4 เกมติดต้องมาเจอลิเวอร์พูลที่ ล่าสุดเพิ่งไปเยือนเชฟฟิลด์อัดมา 2-0 เลทต่อลูกครึ่งควบ 2 ทำเงินนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ 5 นัดหลังสุดเนี่ยทำเงิน 4 เกมเลยจะมีหลุด เกมกับฟูแล่มเท่านั้นที่ต่อลูกครึ่งแล้วยิงไม่ถึงนะครับ10 นัด แพ้เกมเดียวเป็นการแพ้ให้กับตูรูสด้วยสกอร์ 3-2 นะครับลิเวอร์พูลเล่นเกมเยือนถือว่าใช้ได้เลยนะครับมีเสมอแมนซิตี้มาด้วย 1-1 แล้วก็ไปชนะบอร์นมัธมา 2-1 มีเสมอลูตันทาวน์ 1-1 เหมือนกัน นะครับแต่ยังมองว่าวันนี้คริสตัลพาเลซ 4-2-3-1 ต้านทานลิเวอร์พูล 4-3-3 ยากนะครับพาเลซมี จอห์นสโตนนะครับ เกฮี แอนเดอร์เซน วาด มิเชล เลอร์มา ริชาร์ด ชูป อายูเอดูอาร์ตและโอลิเซ่ average rating 6.8 แต่ว่าลิเวอร์พูล 4-3-3 วันนี้ เป็นผู้รักษาประตูใช้งานเป็นเคเลเฮอร์นะครับ แล้วก็เซนเตอร์โกนาเต้ยืนคู่กับฟันได มีโกเมส อเล็กซานเดอร์ อาโน แบ็กซ้ายแบ็กขวา มิดฟิลด์เป็นเอนโด สโบสไล แม็กอาลิสเตอร์ แนวรุกมีโมซาร่า รูเบนดิอาส และนูนเยส ภาพรวมตัวเจ็บของลิเวอร์พูลถือว่าเยอะนะครับหลายคนแต่ถ้าเทียบกับเจ้าบ้านเองก็พอๆกันการขาดหายไปของเอเซ่และดูคูเร่ถือว่าเป็นจุดแตกหักของพาเลซเลยนะครับวันนี้ขออนุญาตไม่ดู preview ลึกเลยนะครับยังชอบลิเวอร์พูลมากกว่า เล่นมาเยือนต่อลูกเดียวลิเวอร์พูลถือว่าไม่แพงเชียร์ลิเวอร์พูลเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาวูฟแฮมตันเจอฟอเรสต์เวลา 4 ทุ่มที่มอลินอกสเตเดียมเป็นวูฟต่อฟอเรสต์ครึ่งลูกนะครับและ over under ที่ 2 ลูกครึ่ง ในลีกเนี่ยวูฟอยู่อันดับ 13 เล่นในบ้าน 7 นัดแพ้ 2 เกมถือว่าแพ้น้อย แล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่อันดับ 16 เล่นเกมเยือน 8 นัด แพ้ไปถึง 6 เกมและฟอร์มปัจจุบันนี้วูฟเหนือกว่านะครับสถิติ 10 นัดที่พบกันวูฟแพ้ฟอเรสต์เกมเดียวและเอเชียนลีกไม่น่าเชื่อนะครับเสียเงินให้กับฟอเรสต์2เกมเท่านั้นจากสถิติ 10 นัดหลังสุด ล่าสุดวูฟเพิ่งเปิดบ้านเฉือนเบอร์ลี่มา 1-0 และวูฟ10 นัดเอเชียนลีกทุกรายการเย่าเยือนทำเงินไปทั้งหมด 7 เกมเลยนะครับถือว่าเป็นทีมทำเงินส่วนฟอเรสต์ล่าสุดไปโดนฟูลแลมอัดมา 5-0 วันนี้ต้องมาเจอวูฟในบ้านด้วยน่าจะรอดยากนะครับวูฟจะอยู่ในแผน 3-5-2 ตัวเจ็บก็ยังขาดแค่เปโดเนโตคนเดียวที่เหลืออยู่กันครบ ผู้รักษาประตูอย่างโจเซ่ซาเซนเตอร์ 3 คนนะครับมีแม็กซิมิเลียน คิวแมน ดอสัน และโกเมสแบ็กซ้ายบูเอโนแบ็กขวาเซเมโดมิดฟิลด์มีโบเลกาเด้นะครับเลมีน่าโกเมสแนวลุกหน้าคู่มีฮีชานยืนคู่กับคุณย่าส่วนทีมเยือนฟอเรส 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นราโชดิมอสนะครับเซนเตอร์เอนคาเต้ยืนคู่กับมูริโลแบ็กขวาไอนาแบ็กซ้ายทบโฟโลมิดฟิลด์ตัวกลางมีมังการาซากาเร่แนวรุกมีวูดกิฟไว้อีลังกาและโดมิงเกสนักเตะที่ทำประตูได้ทางฝั่งวูฟเนี่ยถือว่าฮีชานทำไปแล้ว 8 ประตูนะครับวันนี้prediction ให้วูฟชนะ 2-1 ด้วยผมยังดูว่าวูฟวันนี้ต่อครึ่งลูกถือว่าไม่แพงถ้าจะเก็บ 3 แต้มเชียร์วูฟเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาเชฟฟิลด์เปิดบรอมอลเลนสเตเดียมพบกับเบรนท์ฟอร์ด 4 ทุ่มนะครับ เลทครึ่งครบลูกทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดมาต่อเชฟฟิลด์และ over under ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 เชฟฟิลด์อยู่อันดับ 20 ถือว่าเป็นทีมท้ายตารางบ๊วยนะครับ 15 นัดชนะเกมเดียวแพ้ 12 นัดเสมอ 2 ส่วนเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับ 11 เล่นเกมเยือน 7 เกมชนะ 2 เกมเท่านั้นนะครับถือว่าไม่ดีแต่เชฟฟิลด์6 เกมชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 4 ห่วยกว่าเบรนท์ฟอร์ดนะครับ คู่นี้เชฟฟิลด์เองมีสถิติที่น่าสนใจนะครับกับเบรนท์ฟอร์ดถือว่าเป็นทีมที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดน้อยแพ้เบรนท์ฟอร์ด 2 นัดเท่านั้นจาก 10 เกมหลังสุดแต่ว่าพวกเขาไม่เคยเจอกันในเกมพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ เชฟฟิลด์เองล่าสุดเพิ่งพ่ายลิเวอร์พูลมา 2-0 และก่อนหน้านี้ไปเยือนเบอร์ลี่แพ้ 5-0 นะครับเป็นการแพ้ 3 นัดติดเพราะว่าก่อนหน้านี้พวกเขาเสมอไบรตัน 1-1 และเอาชนะวูฟมาแล้วด้วยสกอร์ 2-0 นะครับ 10 นัดทำเงิน 2 ครั้งส่วนเบรนท์ฟอร์ดล่าสุดไปเยือนไบรตันแพ้มา 2-1 เลทไปเยือนลองครึ่งควบลูก หลุดแต่ว่าในบ้านเบรนท์ฟอร์ดถือว่าเหนียวแน่นนะครับ เล่นเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดฟอร์มไม่ค่อยดีเลยนะครับสถิติก็ยังสู้เชฟฟิลด์ส่วนตัวสู้ไม่ได้ยังไงวันนี้ดูแล้วเชฟฟิลด์สู้เต็มที่ 3-4-2-1 นะครับต้องมาเจอเบรนท์ฟอร์ด 4-4-2 ขออนุญาตดูนักเตะที่ทำสกอร์เลยคือเอ็มบิโมทำไปแล้ว 7 ประตูซึ่งวันนี้ยังไม่มีชื่อนะครับเนื่องจากบิโมเจ็บ ส่วนเจ้าบ้านเองก็ตัวเจ็บเยอะเหมือนกันพวกโอลิเวอร์นอร์วูดและโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ก็ติดโทษแบนใบแดงด้วย มีโอกาสเสมอนะครับผมยังคิดเหมือนกับ thscore เลยนะเชฟฟิลด์เล่นในบ้านเนี่ยเลทรองทั้งครึ่งควบลูกแล้วก็ถ้ายันเบรนท์ฟอร์ดได้ ก็สามารถเก็บแต้มได้นะครับขออนุญาตเชียร์เชฟฟิลด์เลทรอง ครึ่งควบลูกครับ คู่ถัดมาคู่นี้ถือว่าน่าติดตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะเปิดบ้านโอลด์แทฟฟอร์ดพบกับบอร์นมัธ AFC นะครับ แมนยูต่อบอร์นมัธ1ลูกและ over under ที่3ลูกเพิ่งเล่นบอลกลางสัปดาห์มาพบกับเชลซี แมนยูก็ชนะมาด้วยสกอร์ 2-1 นะครับแมนยูอยู่อันดับ 6 เล่น 6 เกมหลังสุดชนะ 4 แพ้ 2 ส่วนบอร์นมัธ อยู่อันดับ 15 6 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ถือว่าเป็นอันดับ 15 ที่ฟอร์มดีมากนะครับ สถิติส่วนตัวแมนยูเองก็ 10 นัดชนะบอร์นมัธไปทั้งหมด 8 ครั้ง เสมอ 1 แพ้ 1 และไอเชียนกับ 10 นัดทำเงินเหนือบอร์นมัธ 6 นัดเลยนะครับล่าสุดไปเยือนบอร์นมัธชนะ 1-0 ด้วย ก็ แมนยูเองก็เล่นในบ้านผมยังมองว่าขนาดเชลซียังชนะ นับภาษาอะไรกับบอลหมัดนะครับยังไงบอลหมัดมาเล่นเกมเยือนวันนี้ต้องเล่นเกมรับเป็นหลักอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือบอลหมัดไม่แพ้ใครมา4เกมติด ไม่ว่าจะเป็นการเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิล 2-0 ไปเยือนเชฟฟิลด์ถล่มมา 3-1 ล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเสมอแอสตันวิลล่ามา 2-2 และไปเยือนคริสตัลพาเลซชนะมา 2-0 เก็บเอเชียในกับ4เกมรวดบอลหมัดถือว่าไม่ธรรมดาไม่ใช่ฟลุกนะครับ แมนยูวันนี้ดูแล้วนักเตะมั่นใจแต่ว่ากุมศึกหนัก เหมือนกันเพราะเพิ่งเจอเชลซีมา แผน 4-2-3-1 มีโอนาน่าแม็กควายนะครับซึ่งขาดไม่ได้แล้ว เซนเตอร์คนนี้กลับมาเป็นแรงบันดาลใจให้แฟนๆแมนยูหลายคนนะครับ ลินเดลอฟลุคชอก็กลับมาแล้วยืนคู่กับดาโร่ฟอร์มดีด้วย มิดฟิลด์ตัวรับขาดไม่ได้เลยคือแม็กโทมิเนวันนี้ยืนคู่กับไมนูแนวรุกมีบรูโน่เฟอร์นันเดสฮอยลุนกานาโชและแอนโทนี ส่วนทีมเยือนบอร์นมัธ 4-2-3-1 มีเนโต้ เซนเตอร์ซีเนซี่ยืนคู่กับซาบายี่นะครับแบ็กซ้ายเกอร์เกสแบ็กขวาสมิธ มิดฟิลด์ตัวรับ2คนมีคุกยืนคู่กับคริสตี้แนวรุกมีไคเวิร์ด ซินิสเตราซิมันโยและโซลังเก้ เอเวอเรสเรตติ้ง 6.8 กับ 6.6 แมนยูเหนือกว่า ตัวเจ็บพอๆกันนะครับดูแล้วแมนยูวันนี้มีโอกาสชนะบอร์นมัธเหมือนกันนะครับเลทเปิดมาวันนี้ก็ต้องมองว่าแมนยูต่อ1ลูกก็ถือว่าต่อไม่แพง แต่กลายเป็นว่าผมยังชอบบอร์นมัธมากกว่า แมนยูเองถือว่าแบกรับความกดดันไว้เยอะนะครับวันนี้ ก็ถ้าฟอร์มเป๋ไปนิดนึง ก็ต้องให้เครดิตบอร์นมัธด้วยเพราะว่าการชนะนิวคาสเซิลกับแอสตันวิลล่า อาจจะชื่อชั้นเนี่ยเป็นรองแมนยูแต่ฝีไม้ลายมือปัจจุบันนี้ สู้ยากนะครับบอร์นมัธยังสู้มาได้วันนี้นับภาษาอะไรกับแมนยู อาจจะเพิ่งชนะเชลซีมาแต่ถ้าเราดูที่รูปเกม ยังมองว่าแมนยูใช้โอกาสเปลืองเลทต่อ1ลูกวันนี้ถ้าเจาะบอลหมัดไม่ได้ ต้องลองบอลหมัดเลทลอง1ลูกเชียร์บอลลองหักคอไปด้วยครับ ถัดมาไบรตันจะพบกับเบอร์ลี่นะครับวันนี้เป็นเลทไบรตันต่อเบอร์ลี่แพงเลยนะครับลูกควบลูกครึ่ง แล้วก็ over under ที่3ลูก ไบรตันอยู่อันดับ8ต้องมาเจอเบอร์ลี่อันดับ19สถิติคู่นี้ ไบรตันก็ไม่ใช่ทีมทำเงินกับเบอร์ลี่นะครับล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้เบอร์ลี่มา 3-0 แต่ว่าไบรตันเองล่าสุดเพิ่งชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-1 ช่วง 6-7 เกมหลังสุดมามีแพ้เชลซีเกมเดียวนะครับ ที่เหลือไปเล่นเกมยูฟ่ายูโรปาลีกก็ไปชนะเอเธนมาด้วยนะครับแล้วก็ไปชนะอายักซ์อัมสเตอร์ดัมมาด้วย ไบรตันเองเล่นในบ้านเนี่ยผมไม่ค่อยห่วง นะครับส่วนทีมเยือนเบอร์ลี่ เพิ่งเปิดบ้านอัดเชฟฟิลด์มา 5-0 แต่ล่าสุดก็ไปแพ้วูฟมา 1-0 ซะแล้ว ทำให้ไบรตันวันนี้ดูมีภาษีมากกว่าชัดเจนนะครับเลทต่อลูกควบ ไบรตัน 4-2-3-1 มีเฟอร์กูสัน เปโด เอดิงกา กิลมัว มิโตมะ แนวรุกอยู่กันครบ ส่วนเบอร์ลี่ 4-4-2 นักเตะอย่างเบิร์ช บราวน์ฮิล โรดริเกซ แล้วก็แอมดูนี่ดูแล้วน่าจะยังสู้นักเตะ ไบรตันไม่ไหว ขออนุญาตเชียร์ไบรตัน เลทต่อลูกควบลูกครึ่งเชียร์ได้ครับ คู่สุดท้ายแอสตันวิลล่าจะเปิดวิลล่าปาร์ค พบทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอลเลยนะครับ เป็นคู่ที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับคู่นี้เวลาเที่ยงคืนครึ่ง over under ที่ 3 ลูก และไอเชียนี่ครับเป็นอาร์เซนอลมาต่อแอสตันวิลล่าถึงบ้าน ด้วยราคาปอเท่านั้นนะครับ เป็นทีมอันดับที่ 3 อย่างแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านไม่น่าเชื่อนะครับ 7 เกมหลังสุดในบ้านชนะรวด และฟอร์ม 6 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ต้องมาเจออาร์เซนอลที่เล่นเกมเยือน 7 นัดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 1 6 เกมหลังสุดชนะ 5 แพ้เกมเดียว สถิติ 4 เกมหลังสุดพบการแอสตันวิลล่าเย่าเยือนแพ้อาร์เซนอลรวด แต่ยังมีแหลมทำเงินได้บ้างนะครับ ก็ฟอร์มปัจจุบันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ 10 นัดชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 แอสตันวิลล่าเพิ่งเปิดบ้านอัดซิตี้มาด้วย 1-0 เมื่อ กลางสัปดาห์นะครับวันนี้เล่นในบ้านอีกนัดหนึ่ง เจอกับอาร์เซนอลที่เพิ่งไปหนีตายกับลูตันทาวน์มา 4-3 อาร์เซนอลเองชนะมา 6 เกมรวดนะครับในบ้านไม่ต้องพูดถึงแต่เล่นเกมเยือนผมมองว่าอาร์เซนอลมีสะดุด เพราะเพิ่งไปแพ้นิวคาสเซิลมาเหมือนกัน 1-0 ไปเฉือนเบรนท์ฟอร์ด 1-0 เลทต่อครึ่งเข้าลูกเกือบเอาตัวไม่รอด และไปชนะลูตันทาวน์ 4-3 แผลยังมีให้เห็นนะครับต้องมาเจอแอสตันวิลล่าที่เล่นในบ้าน เพิ่งชนะซิตี้มากลุ่มความได้เปรียบเต็มตัว เลทวันนี้บอลลองด้วยถ้าลองลึกได้ถึงครึ่งลูกมีโอกาสลองหน้าลองแอสตันวิลล่านะครับ 4-4-1-1 เริ่มต้นด้วยผู้รักษาประตูอย่างมาร์ติเนส แล้วมีเซนเตอร์อย่างตอเรสยืนคู่กับคาร์ลอสแบ็กซ้ายดีนแบ็กขวาคอนซ่า มิดฟิลด์4คน3มิดฟิลด์2คนนะครับยืนเป็นปีก ด้วยอีก2คนก็คือกามาร่า วันนี้จะใช้งานยืนคู่กับดักลาสหลุยส์แบ็กซ้ายเป็นแม็กกิน แบ็กขวาไบเร่แนวรุกมีวัตกินส์ยืน หน้าเป้าและมีมิดฟิลด์ตัวรุก ตัวทำเกมหรือหน้าต่ำก็ได้อย่างเทเลมองนะครับ average rating 6.8 ด้วยและตัวเจ็บ ถือว่าเทรลอนมิงกับ เอาเล่แค่2คนเท่านั้น ที่เจ็บนะครับถือว่าแอสตันวิลล่า full team ส่วนอาร์เซนอล 4-3-3 ผู้รักษาประตูอย่างรายานะครับเรตติ้ง 6.42 ถือว่าเทียบกับมาร์ติเนสแล้ว สูสีมาร์ติเนส 6.71 เหนือกว่านะครับ เซนเตอร์อีก2คนคือซาลิบายืนคู่กับมากันเยสคู่นี้ลงตัว แบ็กซ้ายซินเชนโกเหนือกว่ากองซ่าแบ็กขวาเบนไวท์ผมยังมองว่าแบ็กซ้าย ลูคัสดีน เหนือกว่านะครับ มิดฟิลด์ตัวกลางดีแคนไรส์ไคฮาวเวิร์ดและโอเดกาด เล่นกัน 3 คนถ้าแอสตันวิลล่ารับลึก ก็ยังมองว่าใช้ได้นะครับเพราะยืนแผงมิดฟิลด์กัน 4 คน ทิ้งวัตกินกับเทเลมองไว้พอได้ และแนวรุกอีก 3 คนของอาร์เซนอลคือแกเบรียลเยซุส มาร์ติเนลลี่ และบุกโยซาก้า แนวรุกกินกันไม่ลงนะครับ ยังมองว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าด้วยชื่อชั้นและความสามารถส่วนตัว เอเวอเรสต์เรตติ้งอาร์เซนอลมาที่ 6.9 ตัวเจ็บอาร์เซนอลโทมัส ปาเต เอมิล สมิธโร ฟาบิโอ เวียร่า โทมิยาสุ และ จูเลียน ทิมเบอร์ ถือว่าเป็นตัวสำรองทั้งสิ้นนะครับมิดฟิลด์ที่ลงกันวันนี้และแนวรุกของอาร์เซนอล ตัวจริงทั้งหมดนะครับ ก็ เทียบกันตำแหน่งต่อตำแหน่งกินกันยากนะครับ prediction ให้ชนะ 2-1 วัตกินฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว 8 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ และไบเล่ 5 ประตูเทเลมอง 3 แอสซิสต์นะครับลงกันครบส่วนทางฝั่งอาร์เซนอล เอ็นกีเทีย 5 ประตูบุกโยโก้ 5 ประตูและโอเดกา 4 ประตู บุกโยโก้ ซาก้าก็ถือว่าฟอร์มดีที่สุดในทีม รวมถึงดีแคนไรท์และมาร์ติโอเดกาดด้วยนะครับ คู่นี้ดูยาก prediction ให้เจ้าบ้านเฉือน 2-1 ผมยังมองว่าอาร์เซนอลเองก็มีดี แต่ว่ายังชอบแอสตันวิลล่ามากกว่าด้วยสถิติ ที่พบกับอาร์เซนอลอาจจะชนะแอสตันวิลล่ามาเยอะก็จริงแต่ยังมองว่าเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ เชียร์แอสตันวิลล่าเลทลองปอเชียร์ได้ครับ ระยะทวนนะครับคู่แรกชอบลิเวอร์พูลมากกว่าต่อ1ลูกเชียร์ลิเวอร์พูล คู่ที่2ชอบวูฟเลทต่อครึ่งลูกครับ คู่ที่3ชอบเชฟฟิลด์เลทลองครึ่งลูก คู่ที่4ชอบบอร์นมัธเลทลองแมนยู1ลูกคู่นี้ไฮไลท์นะครับ คู่ที่5เชียร์ไบรตันเลทต่อลูกควบ และคู่สุดท้ายชอบแอสตันวิลล่าหักคอไปเลยเลทลองปอเชียร์ได้ครับ ทั้งหมดเป็นทีเด็ดประจำวันเสาร์ที่9ธันวาคมนี้นะครับ ก็พรุ่งนี้วันที่10ยังมีเกมพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันครับ